รีวิวอาหารบุฟเฟ่ที่โรงแรม Century Park นะคะ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ ก็มีหม้อดินสวยงาม อันนี้เป็นน่าจะลาบหมูนะคะ แล้วก็จะมี ยำ ยำไข่เค็มนะคะ อันนี้จะเป็น เปิดหม้อดูโอ้ยแกงเขียวหวานค่ะ น่าจะกินกับขนมจีนนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยาค่ะ ขนมจีนน้ำยา นี่ค่ะเป็นขนมจีนนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นพวกไข่พวกอะไร อันนี้เป็น น้ำพริกกุ้งสด น้ำพริกกุ้งสด แล้วก็ น้ำพริกปลาแซลมอนนะคะ มีผัก แล้วก็จะมี เอ่อปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะกรอบ อันนี้เราเคยกินแล้วอร่อยค่ะ แล้วก็จะมีไก่ทอดนะคะ นี่ก็จะมีเป็นหม้อดินอะไรเอ่ย โอ้ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วค่ะ หนัก หม้อหนัก อันนี้ก็จะเป็น เป็นพิซซ่านะคะ พิซซ่าบางกรอบอร่อย อืม ปลาเป็นซอส ด้านนั้นน่าจะเป็นไอติมนะคะ เดี๋ยวลองเปิดดู โอ้ ไอติมมีหลากหลายรสนะคะ นี่ช็อกโกแลต อุ้ย อันนี้น้ำแข็ง กินกับขนมนะคะ ขนมมีอะไรบ้าง มีเฉาก๊วยนะคะ แล้วก็จะมี ลูก เป็นเฉาก๊วย มีขนมเบเกอรี่นะคะ ชอบแบบไหนก็หยิบเอาได้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะมีข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยแล้วก็ โอ้ มัสมั่นค่ะ อัน อันนั้นอะไรอะคะ อันนี้อะไรคะ อ๋อ ผัดมักกะโรนีเหรอคะ พัส อ๋อ พาสต้าขี้เมา อันนี้ผัดผักรวมนะคะ อันนั้นเขาทำสดค่ะ ก็จะมี โอ้ ผัดชาค่ะ เราต้องคอยเปิด อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยว อันนี้หมูมะนาว หมูมะนาว อันนี้อะไรเอ่ย มีอาหารบุฟเฟ่ต์เขาให้เลือกเยอะนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้อะไรอ่ะ ไก่ต้มซีอิ๊วค่ะ มีเมนูบอกทุกอันนะคะ อันนี้ไก่ตุ๋นยาจีน โอ้ ร้อนๆเลยค่ะ นะคะ ซูชิ อ๋อ ซูชิก็แซลมอน น่ากินนะคะ เลือกเอานะคะ ก็จะ อันนี้ทำเป็นถาด ซูชิก็เน้นๆเลยนะคะ ใหญ่ค่ะ ก็มีเครื่องเคียงก็เป็น วาซาบิ เป็นขิง เป็น กิมจิ เลือกเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัด สลัดก็จะมีต่างๆนะคะ มีน้ำแบบหลายแบบนะคะ จะชอบแบบไหนอันนี้ก็เลือก อาจจะลองชิมดูก่อน <laughs> แล้วก็อย่าวู่วามตักไปเดี๋ยวไม่อร่อย อันนี้นะคะ ก็คือซาลาเปาขนมจีบ อ่าลองเปิด โอ้ ร้อนค่ะ ฮักเก่าก็มีนะคะ มีเครื่องเคียงกระเทียมเจียวนะคะ ผลไม้ค่ะ ผลไม้ ภาพโดยรวมห้องอาหารเขากว้างนะคะ กว้าง แซลมอนเราสั่งเป็นสองเซตรวมกันน่ากินเลยนะคะ เดี๋ยวก็เราก็เอาจะเอาเครื่องเคียงใส่นะคะ